สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์พันทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่ในแปลงนาข้าวครับอ่าเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยนะครับถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้วครับที่เรามาเยี่ยมชมแปลงนี้อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
ผมเล็กครับ
น้องเล็ก
ครับผม
นะครับเล็กจริงเปล่า
ไม่จริงครับ <laughs>
<laughs> อ่าน้องเล็กแต่ที่แน่ตอนนี้อยู่ในแปลงนาข้าวของน้องเล็กข้าวอะไรครับ
หอมปทุมครับ
ข้าวหอมปทุมนะครับซึ่งแน่นอนนะครับปีนี้ก็ใช้แบบเต็มเหนียวเลย
ครับผม
นะครับทั้งตัว โฟร์ทรี แล้วก็
บลู
บลู โกด้วยป่ะ
โกด้วยครับ
โกด้วยนะครับอ่านะครับข้าวหอมปทุมที่ท่านเห็นเขียวๆสวยๆโอ้โหรวงแน่นไปหมดครับนะครับบอกได้เลยว่าอลังการมากครับนะครับตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองนะครับอ่าที่เรากำลังมาพูดคุยสัมภาษณ์น้องเล็กน้องเล็กอ่าใช้ โฟร์ทรี กับ บลูโกเนี่ยฉีดไปประมาณกี่ครั้ง
สี่ สี่รอบ สี่ครั้ง
สี่ สี่ครั้ง
ครับผม
โฟร์ทรี สี่ครั้ง
อาครับผม
แล้วโกฉีดไปกี่ครั้ง
โก ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวแล้วบลูอะครับ
บลู สอง
สองครั้งอ่า
สอง ได้
อ่าก่อนหน้านั้นแปลงที่แล้วที่บอกว่ามีปัญหาบัวหนอนแมลงศัตรูพืชลงจัด
ครับ
นะแล้วรอบนี้ลดลงไปไหมศัตรูพืช
ลดแทบจะไม่มีเลยครับ
อ่านะครับแล้วพวกปุ๋ยเคมีเราได้ลดไหมครับ
ลดครับ
อ่าตอนนี้ก็ใกล้เกี่ยวแล้วเนาะ
อา ครับ
อายุข้าวกี่วันแล้วครับน้องเล็ก
เก้า เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า วันแล้ว
เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าวันแล้วโอ้โหนะครับอ่าเดี๋ยวดูอีกรอบนึงครับนะครับดูความสวยงามของรวงของใบข้าวครับนะครับสุดยอดจริงๆครับโอ้โหนี่เต็มไปหมดนะครับนะครับน้องเล็กเห็นอย่างนี้แล้วพึงพอใจไหมครับ
ครับผม
อ่าพึงพอใจเนาะอย่างนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช่ครับ
ใช้ต่อไปแน่นอน
ครับผม
ความปลอดภัยมันเป็นยังไงเราใช้พวกนี้
เราไม่ต้องโพก โพกผ้า เราไม่ต้องกลัวอะไรอะ
อ่า
ครับผม
นะครับไม่ต้องพกพาไม่ต้องกลัวอะไรแล้วต้นทุนที่เราใช้มาเราว่ามันแพงหรือถูกยังไง
ก็ ก็ ถูก ถูกกว่าเคมีเยอะเลยครับ
อ่าเราเราเรามองว่ามันน่าจะถูกกว่า
อา ครับ
ครับเพราะว่าถ้ามันราคาไม่แพงแบบนี้แล้วใช้แล้วได้ผลอย่างนี้ก็คุ้มค่าเนาะ
ครับผม
โอเคอ่ะขอบคุณน้องเล็กมากครับแชร์ประสบการณ์ดีๆฟังกับข้าวหอม
ครับ ปทุมครับผม
ประทุมนะครับรอบที่แล้วได้กี่ตันครับ
ยี่สิบ ตันเองครับ
ยี่สิบตันเองอ่ะเดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้จะได้เท่าไหร่กี่ไร่ครับ
สี่สิบ ไร่ครับ
สี่สิบไร่นะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะได้สักกี่ตันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมเอาใจช่วยน้องเล็กครับขอให้ประสบความสำเร็จครับกับแปลงนาข้าวหอมปทุมเขตจังหวัดอุทัยธานีวันนี้ผมณัฐพงษ์พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม